ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
มา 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 มากินข้าวนำข่อยนะคะ มื้อนี้กินตำซั้วขนมจีนนะคะ ใส่หมากหุ่งดิบนะคะ แล้วก็ย่างไก่เนาะค่ะ มา บ่เว้าหลายยายห่างทุกคนค่ะ มากินข้าวนำกันแซ่บๆเด้อจ้า ข้าวบ่มีแต่ว่ากินนี่ละ หิวแฮงนะคะ บ่ไหวแล้ว มาเด้อจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันในช่วงกินแซ่บกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ มาหมู่เจ้าบ่เว้าหลายยายห่างนะคะ มื้อนี้ได้เฮ็ดตำซั้วนะคะ แซ่บๆนะคะ สำหรับข่อยเองนะคะ แต่ว่าก็ผู้อื่นบ่ทันได้รู้จักเนาะ กับไก่ย่างชิ้นใหญ่เติบอยู่นะคะ แล้วก็กับผักก็มีนะคะ มีสลัด ไอ้ผักอิหยังก่อนล่ะ ของไอ้กวางตุ้งบ่นี่ เขาเอิ้นกวางตุ้งเด้เนาะ หมู่เจ้า ข่อยบ่แน่ใจนะคะ แล้วก็พริกหยวกแดงนะคะ แตง แล้วก็ไข่หนึ่งหน่วยนะคะ ทุกคนค่ะ มา หิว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  น้ำซุปก็อยู่บ่ไกลนะคะ อยากซดยามใดก็ตักออกมายามนั้น ขออนุญาตนะคะ ใส่มือเนาะ ถ้าอีหยังบ่สุภาพออกไปนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเลยเนาะค่ะ อันนี้คือการกินอีหลีนะหมู่เจ้า มันหิวข้าว แซ่บคัก เผ็ดกำลังพอดีหมู่เจ้า บ่เผ็ดแฮงมื้อนี้ สำหรับผู้ใดกินนะคะ บ่ใส่อันมือเนาะ ใส่ช้อนใส่ส้อม ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะคะ ซดน้ำซุปฮ้อนๆ หมู่เจ้า ควันทอนๆ อยู่ ฮ้อนแซ่บ หนาวๆ จังซี่ต้องมีไว้ตลอดนะคะ กินหยังก็ตาม บ่แม่นอย่างอื่นดอก มันหนาวหมู่เจ้าเอ้ย ตื่นเช้าขึ้นมานี่ เหลือแค่ 5-6 องศาเนาะค่ะ ต้มน้ำมันฮ้อนนะคะเจ้า ซดน้ำโครงไก่นี่ล่ะ แต่ว่าหากบ่เน้นทั้งไปทั้งนัวนะคะ เอาจืดๆ ไว้นิดจักหน่อย คำใหญ่ๆ เลย แซ่บคักทุกคน แต่ว่ากระเพาะเฮามันเริ่มน้อยลงแล้วหมู่เจ้า มันก็กินบ่ได้หลาย สุดๆ เอาละบาดนี้หมู่เจ้า กินแล้วก็สิได้แซวนี้ <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ นี่แหละค่ะ การอยู่การกินนะคะ กินส่ำอิ่มนะคะ กินได้ส่ำใดกินส่ำนั้นเนาะ บ่ได้เอาจนเลยเถิดนะคะ แต่ว่าก็แซ่บอีหลีเนาะ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวละหมู่เจ้า ลมดันบาดนี้หมู่เจ้านั่ง ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแน่เด้อจ้า ให้ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้ได้เบิ่งกันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญเนาะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เทคแคร์นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของเจ้าของให้ดีอยู่สม่ำเสมอนะคะ เพราะหยัง การงานเฮาก็อยากเฮ็ดแม่นบ่ค่ะ การเงินเฮาก็อยากมา เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันพร้อมกัน ก็คือร่างกายของเราสำคัญนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคน มื้อนี้ขอตัวแล้วนะคะ บ๊ายบาย